ช่วงนี้ยังเป็นช่วงตรุษจีน ปี สองพันยี่สิบสี่ ผมได้มีเวลามาทบทวนแยกแยะและสรุป ตามหลักของญาณสามที่พระพุทธเจ้า บรรลุธรรมใต้ต้นโพที่อินเดีย และนี้เรามาใช้ กับชีวิตของเราแล้วก็สามารถ ใช้กับทุกคนได้ด้วยก็คือทำอะไรก็ตามเนี่ย เราจะมีเวลาทบทวนย้อนหลังไป แล้วก็แยกแยะ แล้วสุดท้ายก็สรุปเริ่มต้นใหม่ ก็คืออดีตปัจจุบันอนาคต พอดีมีคน สนใจว่า เรื่องเกี่ยวกับการทำงานขบวนการช่วยเหลือสังคมหรือเรียกว่าจิตอาสา ที่เป็นองค์กรใหญ่ๆเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย มันมีที่มาที่ไปอย่างไร ผม ขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะเล่าประวัติศาสตร์ส่วนหนึ่งที่ผมได้ได้ไปที่ไต้หวัน แล้วก็ไปเห็นองค์กรใหญ่ๆในระดับประเทศของเขาเลย ซึ่งมีประมาณถึงสิบองค์กร ทางศูนย์คุณธรรมเนี่ยเขาให้ผมงบประมาณไปค้นคว้าว่า ในประเทศไต้หวันเนี่ยมีขบวนการ อบรมฝึกฝนคุณธรรม อย่างไรบ้าง หนังสือเล่มนี้เขียนไว้ตั้งแต่ ปีที่ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด นะแต่จริงๆผมไปก่อนหน้านั้นตั้งแต่ปี สองห้าห้าสี่ละนะ ช่วงที่เวลาไปอยู่ก่อนหน้าที่จะเขียนงานวิจัยชิ้นนี้มอบให้กับศูนย์คุณธรรมเนี่ย ก็ไปพบว่าโอ้โหเขามี ขบวนการจิตอาสาปรากฏอยู่ตามสังคมมากมายหลายองค์กร ผมก็ไปค้นๆมาประมาณสิบองค์กรนะครับ แต่องค์กรที่ใหญ่ๆมากก็คือองค์กรฝอกวงซัน ฝากูซัน จงไถฐานซื่อ แล้วก็ฉือจี้ พอไปดูแล้วเนี่ยไปเห็นว่าเขามีรูปแบบการ ฝึกอบรมคน แล้วก็เข้ามาเป็นจิตอาสา แต่ข้อแตกต่างก็คือเขาเนี่ยไม่ได้เป็นจิตอาสาแบบ แล้วแต่ ใครอยากจะมา เขาจัดเป็นโครงสร้างที่ทำต่อเนื่อง อันเนี้ย แตกต่างจากที่เมืองไทยเคยเห็นกัน อันนี้เราจะเรียกได้ว่าเป็นเป็นลักษณะที่ว่าทำเหมือนกับเป็นอาชีพ แต่ว่าไม่มีรายได้ แล้วก็ มาด้วยใจ จะประมาณว่าอาทิตย์หนึ่งมาสามวันบ้างสี่วันบ้างห้าวันบ้าง แล้วก็จัดเป็นระบบระบบ เอ บี ซี ดี กขคง มีระบบพี่เลี้ยงดูแล เอาใจใส่ตั้งแต่หนึ่งดูแลยี่สิบคล้ายๆระบบ Direct Sale ทำอย่างจริงจังเลย และก่อนที่จะได้ชุด จิตอาสาของแต่ละองค์กรเนี่ยซึ่งก็มีหลายองค์กรมากไม่ใช่มีแต่เฉพาะองค์กรฉือจี้ องค์กรฝากูซันก็มีฝอกวงซันก็มี อย่างนี้เป็นต้นเนี่ย เขาจะมีความแตกต่างคือมี การกำหนดจำนวนปีเช่นจะต้องผ่านการอบรมของเขาสองปี ต้องฝึก ฝึกทั้งทางด้านมารยาทฝึกเรื่องการบริการฝึกอะไรที่เป็นเรื่องของการบริการรับใช้ แล้วก็ยังฝึกทางด้านความรู้เฉพาะด้านเช่น คุณจะไปเป็นจิตอาสาในโรงพยาบาลก็ต้องมีความรู้หนึ่งจิตอาสาในโรง เรียนก็อีกความรู้หนึ่งไปจิตอาสาใน ในสถานีโทรทัศน์เพื่อส่วนรวมก็อีกความรู้หนึ่งหรือจิตอาสาที่จะไปทำงาน ดูแลผู้ยากไร้ก็อีกความรู้หนึ่ง อันเนี้ย ในประเทศไทยเราไม่เคยมีเพราะว่าของเราจะเป็นลักษณะ สมัครใจแต่ของเขาเนี่ย ทำอย่างจริงจังเหมือนกับการตั้งปณิธานว่าตลอดชีวิตเนี่ย ฉันจะทำอะไรบ้างแล้วเขาก็ทำอย่างจริงจังเป็นขบวนการพัฒนาอย่างใหญ่โตขึ้นมาจนในที่สุดเป็นองค์กรที่ได้รับการยอมรับระดับโลกก็คือองค์กรพุทธฉือจี้นะครับ มีสมาชิกอยู่เฉพาะในประเทศไต้หวันเนี่ย ก็หลายล้านคนและยังมีทั่วโลกรวมกันแล้วอย่างน้อยสิบล้านคน อย่างนี้เป็นต้นเพราะองค์กร ไต้หวันอันนี้เนี่ย ทางศูนย์คุณธรรมของประเทศไทยเนี่ยเป็นองค์กรภาครัฐ ก็เอามาพิมพ์เผยแพร่สามารถเข้าไปดูใน Google ได้ พิมพ์ชื่อนี้นะครับ คุณลักษณะและขบวนการปลูกฝังคุณธรรมของประเทศไต้หวัน ใช้ชื่อผมว่าเดิมแท้ชาวหินฟ้านะครับ เดิมแท้ชาวหินฟ้าเนี่ยก็จะขึ้นเลย ดังนั้นเขาจะทำเป็นอ่าเป็นไฟล์ที่สามารถโหลดมาดูฟรีได้ ต่อมาทางศูนย์คุณธรรมบอกว่าอยากจะเจาะลึกองค์กรนี้ให้มากขึ้น ก็ให้ไปศึกษาแนวการปลูกจิตสำนึกคุณธรรมผ่าน ระบบการศึกษากรณีมูลที่พุทธฉือจี้อันนี้ ได้เชิญ อาจารย์อีกสองท่านจากจุฬานะ มีอาจารย์รัศมีกับ มาร่วมกัน ด็อกเตอร์สุวิดาแสงเสียนาตอนนี้เป็นภิกษุณีแล้วนะครับศึกษาไปค้นคว้า เจาะลึกเลยว่าทางด้านการศึกษาของเขาเนี่ยมันเหมือนกับบ้านเราไหม แต่ปรากฏว่าเราพบว่าการศึกษาขององค์กรในในไต้หวันเนี่ย เขาไม่ใช่แค่เรียนอย่างเช่นที่บ้านเราเรียน เขาเน้นลงไปที่ตัวการเพิ่มช่วงเวลา ให้อยู่กับเรื่องคุณธรรมเรื่องของวัฒนธรรมด้วย ซึ่งเขาสอดแทรกอย่างแนบเนียนเช่นสอนให้เรื่องเกี่ยวกับการชงชาการบริการรับใช้คนอื่นการจัดดอกไม้การเขียนพู่กันจีน แล้วก็เอาเด็กนักเรียนใน โรงเรียนของเขาทั้งหมดรวมทั้งมหาวิทยาลัยด้วยเนี่ย มาเรียนแบบสมัครใจไม่ไม่บังคับนะ ให้เวลาอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งสอนตั้งแต่เด็ก อนุบาลประถมมัธยมสอนให้เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนบริการรับใช้กตัญญูซื่อสัตย์ ยินดีเสียสละเพื่อส่วนรวม สิ่งเหล่านี้ ไม่จำเป็นจะต้องให้วัดเป็นคนทำ แต่เขาเนี่ยเอามาทำอย่างที่เราเป็นระบบเหมือนกับระบบเอกชนเองพาเด็กออกไปทำกิจกรรมส่วนรวมไปดูแลคนไข้ในโรงพยาบาล ไปแจกของทำพาทำอย่างยิ่งใหญ่ หลังจากที่ได้ทำรูป ความรู้เหล่านี้ออกมาแล้วทางศูนย์วัฒนธรรม ก็ พาคนในระดับประเทศของไทยเราเลยเป็นระดับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ทั้งพระทั้งฆราวาสทั้งอาจารย์ทั้งศาสตราจารย์ ไปดูงานในช่วงนั้นน่ะ ก็คือประมาณสัก ปีที่ผมพิมพ์หนังสือออกมาแล้วเนี่ยอีกเจ็ดปีข้างหลังนะครับ มีจัดกรุ๊ปทัวร์กรุ๊ปละ สี่สิบห้าสิบ คนรวมๆแล้วประมาณ สามหมื่น คน สามหมื่น คนนะครับไปดูงานครั้งละประมาณห้าวันเจ็ดวันเนี่ย ไปเจาะไปวิเคราะห์ซึ่งยังแยกซอยไปอีกนะครับว่าใครสนใจเฉพาะด้านไหนหมอก็ไปสนใจด้านหมอการเก็บแยกขยะก็ไปสนใจเรื่องเก็บแยกขยะใครสนใจเรื่องการศึกษาเจาะลึกลงไปเรื่องการศึกษาอีก ทำให้เกิดแนวคิดเกิดกระแส ตีกลับมาที่เมืองไทย เกิดองค์กรจิตอาสา มีทั้งพระไม่ว่าจะเป็นพระไพศาลวิสาโลววชิระเมธีผมเอ่ยชื่อแค่บางท่านนะครับ แล้วก็มีหมอที่มีชื่อเสียง ที่ที่เขียนหนังสือออกมาทั้งภิกษุณีทั้ง แม่ชีสันสนีซึ่งมาเขียนเป็นหนังสือเขียนเป็นตำราหลายเล่มเลยนะครับ รวมทั้งผมด้วยนะ ผมก็เขียนขึ้นมาเล่มหนึ่ง อันนี้เขียนเฉพาะเลยไม่มีงบเขียนด้วยความ ศรัทธาของตัวเองเรื่อง พุทธฉือจี้พุทธที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับอาจจะเห็นเป็นตัวกับหลัง นะครับ Unseen Buddhism ก็ในนี้ก็จะเป็น สมุดภาพทั้งเล่มแล้วก็มีบทวิเคราะห์สรุปประเด็นง่ายๆไม่ต้องไม่ต้องใช้สมองมากนะครับ เพื่อให้คนไทยเนี่ย ได้เห็นคุณค่าว่าโอ้ขบวนการจิตอาสาเนี่ย มีที่มาที่ไป เอาจากพุทธศาสนาของเราซึ่งพูดเป็นเชิงนามธรรมว่าคนเราจะต้องเสียสละ แต่ของทางไต้หวันเนี่ยเขาจะออกมาเป็นรูปธรรมเป็นระบบคล้ายๆกับบริษัทแต่เป็นบริษัทที่ไม่มีเงินเดือน ทำอย่างจริงจัง นะมีการซอยคนฝึกอบรมคนแล้วก็ออกไปทำงานช่วยเหลือสังคม ในแง่เชิงสังคมสงเคราะห์ ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าคนเรามักจะนึกว่าแค่สังคมสงเคราะห์ทำไปแล้วไม่มีประโยชน์แต่ไม่ใช่ ฉือจี้เนี่ยเขาจะฝึกคนของเขาก่อน ฝึกบุคลากรของเขาก่อนเหมือนกับฝึกแม่ไก่ขึ้นมาก่อน พอฝึกแม่ไก่ขึ้นมาได้สักหมื่นคนแสนคนเขาก็เอาคนหมื่นคนแสนคนเนี่ยไปดูแลลูกไก่หนึ่งดูแลยี่สิบฉะนั้นคนในประเทศเขาประมาณสัก ยี่สิบห้าล้านคนเนี่ย ได้รับอิทธิพลทางความคิดการทำความดี จากองค์กรศาสนารวมถึงองค์กรพุทธฉือจี้เนี่ย สูงมากนะครับเพราะว่าเขาจะเน้นเรื่องคุณธรรมความเสียสละความกตัญญูเก็บแยกขยะ ข้ามถนน คือเขารวมหมดเลยนะในปัจจุบันนี้เนี่ย สิ่งเหล่านี้ผมอยากจะเอามาตอบสนองหรือมาให้คำตอบว่าประเทศไทยเราได้รับอิทธิพลในเรื่องการทำจิตอาสา จากการไปดูงานไต้หวันเมื่อ สิบกว่าปีที่แล้วอย่างไรนะครับ ก็ฝากไว้เป็นข้ออ้างอิง แล้วก็ เราคงจะต้องทำต่อไปเพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีและหวังใจว่าพวกเราจะมาร่วมกันขับเคลื่อนขบวนการจิตอาสาต่อไป ให้มันแปลงร่างเป็นแบบไทยๆก็ได้นะครับทำได้แค่ไหนก็ทำไปแต่เรามีต้นแบบเรามีเครือข่ายเรามีความเชื่อมโยงช่วยเหลือเกื้อกูลไป เพื่อให้สังคมไทยเราดีขึ้นดีไหมครับ